วันนี้อยู่กับแอปสร้างรายได้นะครับ เป็นแอปชื่อว่า Lion Earn นะครับ อันนี้ผมก็ถอนเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เข้า Paypal นะครับ เป็น 0.02 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าเป็นเงินประมาณ 60 สตางค์นะครับ ในส่วนของการเล่นเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะมีพลังงาน ถ้าเราจิ้มไปเรื่อยเนี่ย จิ้มไป 30 ครั้งนะครับ มันก็จะได้เพชรเพิ่ม แล้วก็ตัวนี้จะลดนะครับพลังงาน ผมก็จิ้มไปนะครับเนี่ย ตัวนี้จะใช้ auto click ก็ได้นะ คือเราคลิกยังไงมันก็ ไม่อันนี้อยู่แล้วฮะเขาเรียกว่าไง ถ้ามันเกินมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะ มันก็ 30 ครั้งมันก็นับใหม่นะครับเมื่อกี้ได้เพชรไปที่เรียบร้อยได้ 3 เพชรเอง แล้วก็พลังงานเราก็ลดนะครับเดี๋ยวผมจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะได้เพชรนะเนี่ยได้ 3 เพชร ก็ถือว่าน้อยนะ แต่ว่าหลักๆเราดูไปเรื่อยมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวนี้ และ วิธีรับพลังงานก็รับได้ทุกชั่วโมงนะครับ ถ้ารับตัวนี้จะได้ ดูโฆษณานะครับ แล้วก็ได้ พลังงาน 5 และตัวนี้ก็จะได้พลังงาน 15 นะครับ ในส่วนของการใส่โค้ดนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ย A6C63 นะครับเนี่ยก็เราสามารถคลิกได้ในตรงนี้นะครับเนี่ย enter your referral code นะครับเนี่ยแล้วก็คลิกเข้าตรงนี้แล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าแอปนี้ผมว่ามันจ่ายนะ มันไม่ถือว่าถอนได้เยอะอะไรนะครับ ก็คงได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันได้น้อยนะประเด็นนะครับ นี่ก็ถอนเข้าPaypalนะ มี 0.02 ดอลลาร์ แล้วก็ 0.05 ดอลลาร์ หรือว่า 5 เซนต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 2 เซนต์นะครับ นี่อันนี้มีคนใส่ให้ผมแล้ว 2 คนก็ขอขอบคุณมากครับ เราก็คลิกไปเรื่อยนะครับเนี่ย อันนี้ในส่วนของการถอนใช้เวลา 2 วันนะครับ ได้มา 9 เพชรละ ทีนี้ผมขอเรียก ขอข้ามแล้วกัน ทีนี้ผมขอข้ามเข้าไปดูในส่วนของ ร้อยละ นี่ เข้า Paypal นะครับ ใช้เวลา 2 วันนะครับในส่วนของการถอน ก็เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาวันนี้นะ ช่วงเวลา 6:15 น.นะครับ ตอนนี้วันที่ 20 18:39 น.นะครับ เข้ามา 0.02 ดอลลาร์นะครับ ก็จ่ายจริงนะ ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรนะครับ ก็เป็นเงินประมาณ 60 สตางค์นะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่สนใจเล่นก็มีลิงก์ข้างล่างนะครับ ก็โค้ดอยู่ข้างล่างนะ ใครที่สนใจก็เล่นได้นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะได้น้อยหน่อย วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ